เด็กๆก็จะคิดว่าเรียนไปทำไม ไปใช้ซื้อเนื้อหมูก็ไม่ได้ ไปใช้ซื้อผักก็ไม่ได้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ที่ตัวครูหนูเองจะไม่ทำเลยจากการที่ได้สัมภาษณ์เด็กนะคะ ก็คือจะไม่สั่งงานเยอะค่ะ คือเน้นความเข้าใจไม่เน้นการให้การบ้านข้อนี้โจทย์ถามกี่คำถาม คำถามที่หนึ่งถามว่า ลดราคากี่บาท
ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ พามาดูห้องเรียนที่จะเปลี่ยนความคิด และลบภาพจำอันคุ้นเคยของนักเรียนส่วนใหญ่ไปอย่างสิ้นเชิง จากวิชาคณิตศาสตร์ที่เป็นยาขม กลายเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์กลับด้าน ที่เด็กๆส่งเสียงและคิดเลขกันอย่างสนุกสนาน โดยมีคุณครูพี่หนู จากโรงเรียนวัดอมรินทาราม โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งและเป็นหนึ่งในโรงเรียน Connext อี ดี โดยคุณครูมีรางวัลการันตีมากมาย ทั้งรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ จากสพทประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร และอื่นๆอีกมากมาย ที่วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กสนุกกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในห้องเรียนคณิตศาสตร์กลับด้านกันครับ
จะสังเกตเห็นว่าเด็กสมัยนี้โตมากับคลิป เด็กทุกคนเดี๋ยวนี้ดูคลิปวิดีโอหมดเลยค่ะ เราก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ทำให้หนูจุดประกายว่า เราต้องนำสิ่งที่เด็กเขาเป็นในยุคปัจจุบัน ซึ่งเขาชอบดูคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ ชอบดูการ์ตูน เราต้องพล็อตเรื่องให้มันเป็นการ์ตูน เป็นละคร เป็นละครสั้น แล้วก็เชื่อมโยงกับคณิตศาสตร์ ซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จ และเด็กๆในทุกๆห้องค่ะ ได้มีการศึกษาคลิปวิดีโอ และนำมาปรับใช้จริงๆค่ะ
พอดีตีทำงานเปิ่นจะมีงานเลี้ยง เปิ้นสนใจอ่ะตีจะซื้อชุดต่อจากตั๋ว เปิ้นจะใส่ไปงานเลี้ยงตีทำงานเปิ้นน่ะคุณหนู
จุดเด่นของคลิปที่ได้จัดทำขึ้นนะคะ จุดเด่นข้อแรกก็คือครูผู้สอนเป็นคนจัดทำคลิปด้วยตัวเอง เป็นตัวแสดงเองนะคะ ไม่ใช้คลิปของคนอื่น สาเหตุที่ตัวดิฉันเองได้จัดทำคลิปวิดีโอด้วยตัวเอง เนื่องจากเด็กๆจะสนใจ เนื่องจากเป็นครูผู้สอนของเขาเองนะคะ เขาจะเชื่อแล้วก็เขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณครู หลังจากนั้นนะคะ คลิปวิดีโอที่ได้จัดทำขึ้นก็จะมีการเชื่อมโยงวิชาคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ง่ายนะคะ เป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นเข้าใจได้ใน ห้า นาทีค่ะ
นักเรียนสามารถแสดงวิธีคิดได้เลยนะคะ ก็คือนักเรียนเขียนว่าชุดสโนไวท์ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้นะคะ
จะจัดการเรียนการสอนโดยใช้ในเรื่องรูปแบบห้องเรียนกลับด้าน หรือรู้จักกันในชื่อ Flip Classroom นั่นเองนะคะ
Flipped Classroom หรือห้องเรียนกลับด้าน เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่นาน ในช่วงที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเด็ก Gen Z โดยการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนกลับด้านนี้ คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหา หรือข้อมูลจากคลิปที่ครูได้เตรียมไว้ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองแล้ว จึงจะทบทวนซ้ำอีกครั้งในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจและกระจ่างในเนื้อหามากขึ้น แล้วห้องเรียนกลับด้านของครูพี่หนูมีความพิเศษเฉพาะตัวอย่างไร ที่สามารถร่ายมนต์สะกดให้เด็กๆ สนุกไปกับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ได้
โดยคลิปวิดีโอที่ได้จัดทำนั้นนะคะ มีการเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันนะคะ โดยมีการวิเคราะห์ก่อนว่าในแต่ละตัวชี้วัดจะต้องจัดทำคลิปในรูปแบบใด ตัวชี้วัดนี้เด็กๆต้องจะต้องบรรลุตามวัตถุประสงค์ไหน ก็จะจัดทำคลิปตาม หลักสูตรกำหนดเลยค่ะ ไม่ได้จัดทำคลิปแบบตามใจตัวเองเลยค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะก็ได้มีการจัดทำคลิปหลายเรื่อง เช่นการลดราคากับการตามล่าหาชุดสโนไวท์นะคะ แล้วก็เรื่องอ่า การหากำไรสไตล์อัชราซาดี้ก็จะเป็นครูหนูนะคะ present สินค้า เช่นเครื่องชงกาแฟ นะคะไอ้กาต้มน้ำร้อนค่ะ present เองค่ะ แล้วก็มีการขึ้นเป็นเว็บไซต์ชื่ออัชราซาดี้ แล้วเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องกำไร ว่าตั้งสินค้าเท่านี้ต้องการกำไรเท่านี้ครูหนูเป็นเจ้าของกิจการเอง แล้วจะต้องตั้งราคาสินค้ากี่บาท
นักเรียนคะ เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ครูหนูซื้อมาในราคาทุน สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ และครูหนูต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะนักเรียน นักเรียนช่วยครูหนูคิดหน่อยสิคะว่า ครูหนูต้องการกำไรในการขายเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้กี่บาท
คือตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบการเชื่อมโยง ชอบชอบมากๆนะคะ การเชื่อมโยงคือได้เรียนแล้วรู้สึกว่าเด็กๆเข้าใจ ตอนแรกเลยค่ะที่เริ่มต้นก็คือสร้างการเชื่อมโยงเรื่องเศษส่วนกับงานวัดอมรินทราราม ในการปาลูกดอก ในการกรอกน้ำลงขวดค่ะ ในการตักปลาหนูเชื่อมโยงกับเรื่องเศษส่วนหมดเลย แล้วเราเห็นเด็กว่าเด็กเรียนแล้วเข้าใจ ก็เลยเป็นจุดประกายเริ่มต้นเลยในการเขียนหนังสือการ์ตูนพล็อตเรื่องเองทั้งหมดสามเรื่องนะคะหนังสือการ์ตูน หลังจากนั้นพอเราตัดคลิปวิดีโอเป็น ก็เลยมาสร้าง storyboard ค่ะ storyboard ในแต่ละเรื่อง เช่นการหากำไรสไตล์อัชราซาดี้เรื่องนี้ก็สนุกค่ะ แล้วก็ครูพี่หนูคำล่า ก็จะเป็นการตัดเป็นภาษาเหนือ กับภาษากลางสองภาคอะค่ะ แล้วเชื่อมโยงในเรื่องการหาขาดทุน ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสโนไวท์มีหลายเรื่อง
เย้ ในที่สุดก็ได้ชุดสโนไวท์มาใส่ในงานแต่งงานเพื่อนแล้ว
นักเรียนเคยเห็นการลดราคาที่ไหนบ้างลูก ห้างสรรพสินค้า ตลาดสินค้าติดราคาเท่านี้ เรามีเงินในกระเป๋าเท่านี้ เราจะคำนวณ หรือมีเงินในแอปพลิเคชัน สมัยนี้ใช้แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ ในโทรศัพท์ เงินเราจะพอกับสินค้าที่เราจะซื้อหรือไม่ สิ่งที่ควรจะทำในการคลิปวิดีโอนะคะ สิ่งที่ควรทำสิ่งแรกก็คือควรเป็น นำเสนอเป็นลำดับขั้นตอน แล้วต้องเป็นโจทย์ที่ง่ายค่ะ ที่เด็กสามารถเรียนรู้ แล้วก็สามารถคิดตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้โจทย์ที่ซับซ้อนมากนะคะ ในข้อแรก ข้อที่สองสิ่งที่ควรทำก็คือ โจทย์ควรจะเป็นเน้นความสนุกสนานผสานความรู้นะคะ จะทำให้เด็กๆลุ้นติดตามไปทุกๆตอนของการนำเสนอค่ะบางทีเด็กๆ ถ้าเรียนหลักวิชาการในคลิปมากเกินไปเด็กก็จะไม่สนุกใช่ไหมคะอ่ะปิดไปดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่ถ้าเรามีแบบเป็นพล็อตเรื่องเป็นบทละคร เด็กๆก็สามารถเรียนรู้ไปด้วย วิชาการแทรกไป บวกกับความสนุกสนานอ่ะสนุกสนานปุ๊บก็เอาวิชาการมาแทรกอีกเด็กๆก็ซึมซับดูจนเพลินไปเรื่อยๆค่ะ สามนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือคุณครูอ่ะหลังจากที่ให้เด็กๆไปศึกษาคลิปวิดีโอแล้วควรจะ นำมาจัดกิจกรรมในห้องเรียนโดยที่เปิดคลิปวิดีโอให้เด็กๆ เนื่องจากอาจจะมีเด็กบางคนที่ไม่ได้ไปศึกษาคลิปวิดีโอ อาจจะเป็นเด็กส่วนน้อย แต่ก็เราต้องให้ความสำคัญกับเด็กๆทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ต้องมีการเปิดคลิปวิดีโอ แล้วก็อธิบายเนื้อหาซ้ำอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้เด็กๆฝึกความแข็งแกร่งนะคะ ก็คือการทำแบบฝึกหัด จะได้ทดสอบว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่ เราจะไม่ปล่อยผ่านค่ะ ทุกๆอย่างเราจะนำมากลับมาถามในห้องว่าจากการดูคลิปแล้ว มีขั้นตอนยังไง เรียนเรื่องอะไร เรียนแล้วได้อะไรค่ะ สิ่งนี้ควรทำในห้องเรียนของเราค่ะ เพื่อเน้นย้ำให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วาดรูปติดราคาใช่ไหมลูก ติดราคากี่บาทลูก หกร้อยบาท เราวิเคราะห์โจทย์ละ หกร้อยบาท ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ติดไว้ อ้าว ได้เศษอะไรลูก คูณ คิดยังไงลูก หนึ่งร้อยตัดทอนกับหกร้อย สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือในอันแรกนะคะ ก็คือไม่นำเสนอเนื้อหาที่ยากจนเกินไปในคลิปวิดีโอนะคะ ควรจะเป็นเนื้อหาง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ถ้าเรานำเสนอในสิ่งที่ยาก เด็กๆก็จะตั้ง ตั้งกำแพง ยากเกินไปเราไม่เรียนแล้ว ไม่อยากเรียนแล้ว ค่ะ สองนะคะ ไม่ควรทำคือไม่ควรทำคลิปวิดีโอที่ยาวเกินไป บางครั้งนะคะ หากเราทำคลิปวิดีโอที่ยาวเกินไปเด็กๆจะเกิดความน่าเบื่อ เนื่องจากเด็กอะค่ะ เขาจะมีสมาธิจดจ่อ มีสมาธินะคะ ในจุดจุดหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเราทำคลิปวิดีโอยาวเกินไป ก็จะไม่เกิดความน่าสนใจเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอนะคะ ควรจะทำเป็นคลิปที่สั้นๆ เอาคอนเซปต์มาลงจริงๆค่ะ เพื่อให้เด็กเกิดความคิดรอบยอด สิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งที่สามนะคะ ก็คือ เราไม่ควรจะไปกดดันเด็กมากเกินไป คือการเวลาเรามาจัดกิจกรรมในห้องเรียน การที่เรากดดันเด็กทำไมเธอถึงทำไม่ได้ ทำไมทำไมทำไมเกิดคำถามกับเด็กนะคะ จะทำให้เด็กมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และไม่ควรตีเด็ก ไม่ควรดุเด็กนะคะ หากเราไปตีไปดุเขาเนี่ย เขาก็จะ เกิดทัศนคติที่ไม่ดีต่อตัวครู และก็จะพานจะไปไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ทำให้เด็กไม่พัฒนาตัวเอง ไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีค่ะ ในชั้นเรียนมีบางคลิปที่ที่เป็นเนื้อหาที่ยากนะคะ ก็พยายามคิดหาวิธีการค่ะในการนำเสนอนะคะ ให้เรื่องยากมันกลายเป็นเรื่องง่าย และอีกหนึ่งสิ่งที่ที่ตัวครูหนูเองจะไม่ทำเลยจากการที่ได้สัมภาษณ์เด็กนะคะ ก็คือจะไม่สั่งงานเยอะค่ะ คือคือเน้นความเข้าใจไม่เน้นการให้การบ้าน สิ่งนี้นะคะ คือเด็กเวลาอยู่กับเรากับคุณครูเองเนี่ยเราทราบว่าเขาไม่เข้าใจตรงนี้ เราสามารถสอนเขาได้ แต่ถ้าเขากลับไปที่บ้าน บางทีพ่อแม่บางท่านไม่มีเวลา มันก็เป็นการสร้างภาระให้ผู้ปกครองใช่ไหมคะ ในการที่ต้องมาสอนลูกบางทีไม่เข้าใจ อาจจะดูคลิปได้แหละ แต่บางคนอาจจะไม่มีเวลากว่าจะกลับถึงบ้านในสังคมกรุงเทพอะค่ะ ดึกเด็กๆก็ต้องพักผ่อน ดังนั้นหนูจะเน้นการจัดกิจกรรมในห้องให้เสร็จ ไม่ไม่ให้การบ้านเยอะ แต่ต้องเน้นให้เข้าใจ ค่ะ จะไม่เน้นการให้การบ้าน เด็กๆจะชอบมากค่ะในจุดๆนี้ค่ะ หัวใจสำคัญของการศึกษานะคะ หลักสำคัญที่สุดคือนักเรียน ต้องมุ่งพัฒนานักเรียนนะคะ นั่นคือหัวใจสำคัญคือเราได้ปลูกฝังทางด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม ทักษะชีวิต ที่ได้ปลูกฝังให้เด็กนะคะ แล้วทำให้เด็กสามารถเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีได้ แล้วก็สามารถประกอบอาชีพนะคะ ที่สุจริต อาจจะไม่ได้ต้องเป็นคุณหมอทุกคน คือประกอบอาชีพสุจริตหนูก็มีความภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์ค่ะ ร้านขายเครื่องเขียนลดราคา อ่าลดราคา เก้าสิบ บาท คำตอบที่หนึ่ง สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะ ไม่เข้าใจตรงจุดนี้ เราต้องสร้างคำถาม ให้เขาเกิดกระบวนการคิดและเฟ้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเขาเอง คือเป็นคำถามเฉพาะหน้าด้วยค่ะ ทั้งคิดมาเองและเป็นปัญหาเฉพาะหน้าด้วยที่เราจะต้องถามเพื่อให้เกิดกระบวนการคิดค่ะ ต้องเป็นคำถามแบบปลายเปิด ไม่ใช่ถามว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ต้องเป็นคำถามปลายเปิดให้เด็กๆได้คิด อ่า เช่น การลดราคาสามารถนำไปเชื่อมโยงอะไรกับชีวิตประจำวันได้ นักเรียนเคยเห็นการลดราคาหรือเรื่องกำไรขาดทุน ในบริเวณไหนบ้างที่หนูในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของหนูเด็กๆก็จะเกิด เกิดแบบความคิดที่หลากหลายอะค่ะไม่ใช่เราไปถามนักเรียนคะนักเรียนกินข้าวแล้วใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่อย่างนี้เด็กก็ไม่เกิดกระบวนการคิดจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆแต่ละคนตอบคำถามซึ่งคำถามที่เขาตอบก็คือในชีวิตประจำวันของเขาเองเขาเคยไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะเกิดภาพจำว่าเขาเคยไปจากที่นี่มาแล้วแล้วมีการลดราคาจริงๆนะไปห้างสรรพสินค้าไป แมคโครโลตัสไปวังหลังซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนหรือไปแม้กระทั่งตลาดนัดกลางคืนก็จะมีการลดราคาเด็กๆก็จะได้ประมวลภาพประสบการณ์ตรงที่เคยสัมผัสมาค่ะมาเชื่อมโยงกับทักษะการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนได้ค่ะ แจกนะคะเป็นฉลากสินค้า ลูกๆยังไม่เคยใช้เนาะฉลากนี้นะลูกก็คือติดราคากี่บาทแล้วลดกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเพื่อผู้ซื้อจะได้เห็นแล้วก็จะเลือกสินค้าว่าเราควรซื้อดีไหมแพงเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมลูก จากการที่สร้างสถานการณ์นะคะในเรื่องการลดราคาในชีวิตประจำวันค่ะก็ให้เด็กๆได้นำสินค้านะคะจากที่บ้านนะคะมาจำลองสถานการณ์ในการในการจำหน่ายโดยให้เพื่อนเป็นผู้ซื้อและตัวนักเรียนเองเป็นผู้ขายนะคะหลังจากนั้นให้เด็กๆเลือกสินค้าค่ะที่เด็กๆต้องการมาหนึ่งชิ้นแล้วก็มาลองคำนวณว่าหากซื้อสินค้าตัวนี้ไปแล้วชิ้นนี้ไปแล้ว แล้วจะต้องจ่ายเงินในกระเป๋ากี่บาทสินค้าตัวนี้ลดราคากี่บาทนะคะเพื่อให้เด็กๆได้สามารถนำเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มซึ่งคละตามความสามารถของเด็กๆนะคะค่ะซึ่งเด็กๆแต่ละคนจะได้ใช้ระบบการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคสแตทก็คือได้ช่วยกันนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยสำหรับซึ่งในชั้นเรียนห้องหนึ่งก็จะมีเด็กๆที่คละความสามารถนะคะคนที่เก่งจะได้ช่วยคนที่จะต้องพัฒนาซึ่งจะทำให้เด็กๆนะคะมีกำลังใจแล้วก็สามารถเรียนรู้ในคาบเรียนนั้นๆอย่างไม่เครียดอะค่ะสามารถเรียนอย่างมีความสุขหลังจากที่ได้ทำใบงานแล้วก็จะให้ออกไปนำเสนอ ให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นได้เห็นว่าสินค้าที่เขาซื้อเลือกคืออะไรเด็กๆก็จะออกไปนำเสนอใบกิจกรรมนี้ที่หน้าชั้นเรียนนะคะและหลังจากนั้นก็ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องนะคะแล้วก็ท้ายสุดในทุกๆวัน ของหนูหนูจะให้เด็กสะท้อนคิด จากการเรียน
ครูสอนได้ดีค่ะ แล้วก็ไม่ซับซ้อน สอนเข้าใจง่ายค่ะ เป็นลำดับขั้นตอน
ผมชอบคณิตศาสตร์เพราะว่ามีการสอนที่เฮฮาไม่พาเครียดครับ และแถมยังมีคลิปวิดีโอให้ทบทวนก่อนเรียนและหลังเรียน และตอนสอบด้วยครับ
สิ่งที่ทำให้เด็กมีความสนุกกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สิ่งแรก ก็คือบุคลิกภาพของครูเอง คุณครูต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นคนที่ friendly กับเด็ก เราต้องเป็นเสมือนเพื่อนเขาค่ะ คือถ้าเราไปไปทำตัวดุเขาตั้งป้อมเขาอะไรก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ เด็กก็จะขาดความมั่นใจ มันไม่ไม่มันไม่เป็นการเปิดกรอบให้เด็กได้คิดเอง จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Flip Classroom นะคะ เกิดจากในตอนแรกเลยค่ะ ได้ ได้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ คือได้ทดลองทำคลิปวิดีโอโดยศึกษาจาก YouTube หมดเลยค่ะ ไม่ได้ไปเรียนรู้จากที่ไหนนะคะ ก็คือตัดเองศึกษาเอง จากนั้นก็มีแนวคิดว่าหากเราอะ เรากลับไปที่บ้านตอนเย็นในทุกๆวันหรือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ กลับไปตัดคลิปหมดเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์มีคลิปวิดีโอเกือบร้อยตอนค่ะ ซึ่งก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำจริงๆ เพื่อเด็กจริงๆอะค่ะ ก็คือ ไม่ได้คิดจะไปส่งประกวดอะไรเลยนะคะ ก็คือทำให้เด็กเผื่อที่เด็กอะที่ไม่เข้าใจจริงๆ ที่เขาไม่มีโอกาส เราจะได้สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้เด็กทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เด็กที่ไม่ได้ไปเรียนพิเศษที่ไม่มีโอกาสตรงนั้น ก็สามารถนำมาทบทวนได้ โดยที่ให้ดูคลิปก่อนแล้วมาเรียนในห้องอีกรอบหนึ่งนะคะ หนูก็จะเป็นคุณครูอย่างนี้ไปตลอดนะคะ เพราะหนูรักในวิชาชีพครูอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งการที่เราเป็นครูเราก็จะได้พัฒนาลงสู่ตัวเด็กในชั้นเรียนได้อย่างจริงจังค่ะ หนูก็จะเป็นครูอย่างนี้จนเกษียณอายุราชการค่ะ
ด้วยรางวัลการันตีมากมายของคุณครูพี่หนูที่สามารถทำให้เด็กๆ รักและสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์อย่างมีความสุขนั้น เราพอจะสรุปเทคนิคการสอนห้องเรียนคณิตศาสตร์กลับด้านได้ดังนี้ครับ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนแบบ Flipped Classroom หรือห้องเรียนกลับด้าน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาบทเรียนจากคลิปที่ครูให้ก่อนที่จะเข้าเรียนในชั้นเรียน สอง เชื่อมโยงสิ่งที่เรียนกับชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนได้เข้าใจง่ายขึ้น และให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรียน สาม จัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กเกิดกระบวนการคิด ค้นหาคำตอบ และลงมือทำด้วยตนเอง โดยมีคุณครูเป็นโค้ชคอยชี้ชวนให้เด็กเกิดข้อสงสัย เกิดคำถามในสิ่งที่เรียน สี่ ใช้สื่อการเรียนการสอนที่สั้น สนุก ได้ความรู้ และเข้าใจง่าย ห้า สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เด็กตื่นตัว สนุกสนาน และใช้การสื่อสารแบบสองทาง หก จัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือ ทุกคนมีส่วนร่วมในการเรียน เกิดปฏิสัมพันธ์ ทำให้ห้องเรียนมีชีวิต เจ็ด การเรียนรู้จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้น ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียนนั้นสำคัญ เพราะจะช่วยส่งเสริมให้เด็กผู้เรียนนั้น รักที่จะเรียนรู้ในวิชาของคุณครูคนนั้นครับ ช่วง Upskill Reskill Upskill Reskill วันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการบริหารโรงเรียนอย่างไร ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพทั้งด้านการเรียนการสอนของคุณครู และตัวผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูง ในโรงเรียนวัดอมรินทราราม จังหวัดกรุงเทพมหานครกันครับ
การบริหารโรงเรียนที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องพิจารณานะคะเป็นเป็นองค์ประกอบใหญ่นะคะในการ นำทางไปสู่การพัฒนาแต่ละโรงเรียนที่เราไปอยู่เนี่ยก็คือต้องศึกษาบริบทก่อน ศึกษาสภาพชุมชนสภาพแวดล้อมจุดอ่อนจุดแข็งนะคะของโรงเรียนนั้นๆที่ไปอยู่อย่างที่นี่ก็เช่นกันนะคะ โรงเรียนตั้งอยู่ใกล้โรงพยาบาลศิริราช ใกล้วัดอมรินทรารามหรือหลวงพ่อโบสถ์น้อยซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะแล้วก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเราก็ต้องกลับมามองดูว่าด้วยความที่เราอยู่ในชุมชน โรงพยาบาล แล้วก็ บุตรหลาน ลูกหลานที่เข้ามาเรียนที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกของผู้ที่ทำงานในโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ในชุมชนใกล้วัด ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้อง มองที่เป้าหมายแล้วก็มองว่าเราจะพัฒนาโรงเรียนนี้ยังไงเราก็ต้องมองว่าผู้ปกครองที่โรงเรียนเนี้ย ส่วนมากเขาเป็นกลุ่มไหนวางระบบในโรงเรียนก่อนเลยระบบในโรงเรียนที่นี่ดีอยู่แล้วเนื่องด้วยเป็นโรงเรียนที่ไม่ค่อยใช้ผู้บริหารเปลืองนักดังนั้นการที่ผู้บริหารโรงเรียนอยู่นานเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะวางระบบนะคะวางรากฐานของการบริหารโรงเรียนไว้นะคะ ดังนั้นอพอมาอยู่ที่นี่นะคะระบบที่ดีอยู่แล้วเราก็ทำต่อ แต่สิ่งที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือ ในเรื่องของเทคโนโลยี สองจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยเราพยายามจะปรับให้คุณครูนะคะจัดการเรียนการสอนโดยเป็น active learning นะคะแล้วก็จัดการเรียนการสอนที่ เน้นเน้นความต้องการของผู้เรียน เป็นสำคัญนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ ได้แสดงออกได้มีโอกาสพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการต้องสนใจที่จะเรียนนะคะเรามองที่ตัว คุณภาพเด็กเป็นสำคัญ เราเรามองว่า เด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยเราอย่าไปมองแค่ ความรู้ ที่ติดตัวเท่านั้นเราต้องมองในเรื่องของทักษะชีวิตด้วยทักษะชีวิตมันไม่ใช่ทักษะในในการใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่ว่าทักษะในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วย และก็ตอนนี้ที่โรงเรียนพยายามจะปรับใช้ก็คือ การรู้เท่าทันกลโกงออนไลน์ มิจฉาชีพออนไลน์อย่างเงี้ยอันเนี้ยบางทีเราสอนลูกลูกเราที่โรงเรียนเนี่ย ลูกเราก็สามารถไปส่งต่อถึงผู้ปกครองได้ด้วย ประเมินสามร้อยหกสิบองศาการนิเทศของผอ.เนี่ยก็เหมือนกับนิเทศทุกวันต้องใฝ่หาความรู้ตลอดแล้วก็อะไรใหม่ๆต้องเรียนรู้เด็กรู้อะไรครูก็ต้องรู้เหมือนกัน เหมือนมีช่วงนึงที่เด็กเล่น อาร์ โอ วี อ่ะ ก็ยังต้องบอกครูก็ต้องไปศึกษาว่า อาร์ โอ วี คืออะไร เพื่อที่จะได้คุยกับเด็กรู้เรื่อง ก็คือเราจะต้อง ยืดหยุ่นแล้วก็รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือ คือส่วนมากจะทำงานแบบ ปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลามากกว่า